เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยผาขึ้นไม่ได้ดูทรง
ขึ้นได้สองฝั่งพี่ตรงนู้นก็ขึ้นได้
อันนี้อะไรนะ
สองฝั่ง
อันนี้เนินอะไรอ่ะ
อันนี้เนินเล่นๆพี่
โอ้ฝุ่นนะ
ต้องช่วยแป๊บนึงพี่
แขกไม่ไหวแล้วแขก
แป๊บนึง
ขาตั้งมันตกอ่ะพี่ ได้
อะไรนะ
ขาตั้งมันตกมันติด
อ๋อ
ขาตั้งกระแทกตกเลย
ถึงว่า
เนี่ยขาตั้งพับอยู่เนี่ย
โอ้ เปิดคนแรกเลยเล่นคนแรกเลยครับผม
เนี่ยขาตั้งมันพับ ตกอยู่ติดเลยชิบหาย
ผมก็ยังบอกเอ๊ะ โอ้โห
เนี่ย พี่ได้ดูขาตั้งกระแทกอ่ะ นี่มันตกได้ไงวะมันไม่เคยตกเลย
ไหนอ่ะ
พี่ได้ดูขาตั้งอ่ะตกลงล่างเนี่ย
อ้าว
ขาตั้งตกนี่คือติดพับเลยไง
ติดเอง
ไป
มันร่วงอ่ะ ขึ้นยังไงพี่เอาไง
เอาลงมานี่ก่อน ขึ้นไหมไป
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเอาขาตั้งขึ้นก่อน
เดี๋ยวขาตั้ง เอาขาตั้งลง
เนี่ยขาตั้งมันตั้งไง เอาลง
ลงไง
เดี๋ยว
ลงแล้วหัน
เดี๋ยวลงรถขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่
มีที่หิ้วอ่ะพี่ดาบที่ข้างหลังมีที่หิ้ว อ่ะ
พี่หันรถไปนะ
ขาตั้งตก
พี่คอมเลยคอมเลย เดี๋ยวนะ
ปล่อยนะปล่อยนะ
ยังพี่
ปล่อยนะ
ยัง
ปล่อย
ไปแล้ว ช่วงเบิร์นเปิดดีๆนะพี่มันมีช่วงอันนั้นอยู่ทีนึง เงือขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้ คือตรงนี้มันขึ้นแล้วมันจะมีทางเลี้ยวไงพี่ ปุ๊บแล้วมันจะเลี้ยวหักนี่ แต่เงี้ยคือมันสาดยิงขึ้นตรงอย่างเดียว ไม่ควันไหลอ่ะ แล้วครับผม ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เว้ยเกือบ หลอดไป <laughs> ได้แล้วพี่ ฮะ ก็ตรงๆเลยพี่
รถพี่หน่อยอะได้ โชคดีอะได้